มึงก็โหลดดิ
มึงก็โหลดดีแป๊บเดียวเอง
กูบอกให้โหลดตั้งแต่เมื่อวานละ
มันโหลดนาน มันโหลดนาน
มึงก็โหลดกูบอกให้มึงโหลดตั้งแต่เมื่อวานละ
บอกอะไรเมื่อวานบอกแค่ลาจาก
ลาจากอะไร
มันบอกให้โหลดกูยังเห็นเลยโง่
ลาจากอะไรโง่บอล
<laughs>
<laughs>
พูดเหี้ยอะไรสัว
บอกให้โหลดตั้งแต่เมื่อวานละ
อืมก็ค่อยโหลดไงค่อยโหลดตอนสอบเสร็จ ตอนนี้กูมีแค่วาโล
เนี่ยพอๆกันเนี่ยบอล
โอ้ยเหี้ย skin ไม่โหลด
มึงเอามันมาแล้วมึงก็แบบ เผามันอ่ะแบบโพสต์ลงเฟซ
เออกูโชว์แม่งไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ไหนโหลดยังเนี่ย
อืม
อืม
ลุกมาโหลดเนี่ย
เอออะไรนะ
ลุกมาโหลดดิ
อุ้ย เฮีย YouTube มาบ่อยช่อง YouTube นะเว้ย
เออ
ว าย ที อะวาย
อุ้ย
ที พวกกูจะได้ออก YouTube แล้วเว้ย
แม่งเอ้ย
ตอนนี้ยูทูบเบอร์มาเจอกันนี่หว่าเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ว่ะ
บอกมันไปดิว่าผมก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันครับ
<laughs> เดี๋ยวมันตามไปด่าดิ
<laughs> มึงกลัวไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอ้ยใครมันแย่งปืนกูวะแม่ง
มันคนเดียวนะเว้ยแบบพวกกูสามคนนะเว้ยพวกกูรุมกันด่า
เดี๋ยวจิก
เออผู้ report ช่องมันได้เลยนะเว้ย
เออแล้วถ้าเหมือนมันจะชนะกูก็แบบเปลี่ยนฝั่งไอ้กูอยู่ของมันต่อแล้วกู
เอาหมดอ่ะ
report มึงต่อ
มึงเอากระสุน heavy มาเลยนะ
อะไรกูมีนิดเดียวเอากี่อัน
โอ้ย
นี่นี่อ่ะ สามสิบนัดสามสิบนัด
เอ้ย ใครอะ ไอเชี่ยมันมาแล้วน่ะเฮ้ยช่วยกูด้วย
ไหนยังไม่เห็นอะไรได้ยินอะไรเลย
ใต้ตีนเนี่ย
ไอ้สัวเอ้ยกูตก
โอ้ยชิบหายแล้ว อะไร
ด้านล่างเจ็บด้านล่างเจ็บสัวมาเร็วด้านล่างเจ็บ มันกำลังจะชุบเพื่อนตัวมันอยู่ตรงกู มันขึ้นบันได
หลังกูเนี่ย
เพื่อน อ้าว
ทำไมกูปิงยังวะ
มีแบนเหรอ
เออ โดนแบนจากการแข่งละ
ใครวะ
จริงจัง
เออ
กูไม่รู้จัก
สิบนาทีที่แล้วเนี่ย
ไม่เห็นรู้จักเลยใครวะ
กูไงบ่อย กูเนี่ย บีบอล
ไม่
Echo's the jump master. Well, I am, but
คนที่มันเล่นกี ฬาได้เกือบเกือบถึงเท่ากัวคนนั้นแหละ
Echo likes to think he is.
ที่ที่คุ้นเคย คนละหลังครับคนละหลัง
เว้ยครับ มีคนลงด้วยนะ
Prey in sight.
กูเดินใส่ แล้วกัน
Adjust your scopes. They're far.
กดผิดกดผิด
I cracked the target's shield. Getting shot at.
เดี๋ยวกูแบบยิงหนึ่งนัดอ่ะ
ใต้นี่มีนะ
ไอตัวมัน
มันอะไร
โอ้ทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
Taking fire.
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียสแรงปืน สามสิบสอง แตก
นี่ไงแล้วน็อกเลย
สวย
Charging my shields.
อย่าให้มันเล่นดิ
Watching fire. Rings nearby and it closes in forty-five. Why wait?
เอสดีคืออะไรวะ
ซูเปอร์สเปเชียลได
Super Special ได้เหรอ
ทุกได้
ผมต้องไปซื้อมา
เออ
โอ้ย อุ้ยกดเล็งได้ด้วย
ใครมันอยู่คลินิกคนเดียววะน่ะไอ้เหี้ยคนเดียวไป เฮ้ยนี่นี่นี่
Shattered the prey's shield. Down another squad. We're good. Or they're bad. Or both.
มีอะไรบ้างมีอะไรปะ
All right, we're down to fifty percent left.
สองร้อยอะกระสุนอะ
นี่ไงเก็บกระสุนเยอะก็ตายไปดิเนี่ยไม่ได้ใช้หรอก
ไอ้ส่วน Steam มันอยู่ได้ไหนวะ
Evac tower here.
ว่าแต่อะไรคือ เอ เอส ดี ไว้เหี้ยกูแยกไม่ออก
ก็มึงน่าจะมีอยู่หนึ่งเทราแล้วก็แบ่งเป็นสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
โอ้ช่างแม่งกูติดตั้งในไดซีเหี้ยแม่งน่าปวดหัววะ
เออติดได้ไหนก็ติดติดไปเหอะบอลขอแค่มีติดอ่ะ
ติดตั้งไหม เออเออจริงปะล่ะ
เออ
จริงปะล่ะ
ไปครับเพื่อนส่งครับเพื่อน ไปด้านหลังพวกเราอ่ะ เฮ้ยมันมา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 สวมมามามา
มันมีสแกนมานะเมื่อกี้ ติ๊กดีบมาก็ติ๊กดีบกูไม่รู้ตรงไหน
I'm gonna. I think we should move that way.
ทางเนี้ยทางเนี้ย นี่ไง
Ring's moving.
Open Steam อ่ะ
ก่อแตกหนึ่ง น็อกหนึ่ง
เยสเยสเยส
แน่นอนครับเพื่อน เฮ้ยเชี่ย
Hide with that shiny tag.
เลยตามให้แล้วตามให้แล้วตามให้แล้ว
เยส
เอาเหี้ยชิบหายแล้ว
โคตรเอาไอ้สัวโคตรเอา
ไอ้ไอ้บอยไอ้บอย มันจะเก็บแบนเนอร์กูว่า
เอ้ยวง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้ครับใครเอาเอาเลยครับ
มันจะเดินเข้าวงนะหันหันกลับไปเลี้ยงเลยหันกลับไปเลี้ยงเลย
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ทางเดิมเหรอ
อ้าวเชี่ยหายไปไหนนะนี่นี่ นี่นี่
Our prey's healing themselves here.
ตั้ง
Enemy there.
เจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลยถ้าโดนยิงนัดเดียวล้มเลย
Getting shot.
ล้มเลยวะ
ในในนู้มาระวังระวัง
Recharging my shield.
เพื่อนอยู่ไหนวะ
เพื่อนไปนู่นแล้วสวงเห็นปะข้าง ล่าง
Ring's close.
ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เพื่อนไปนัวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยนั้นมันรอดเหรอ
Healing up.
รอดิ
Ring's close. forty-five seconds.
เข้าไปด้านใน
เข้าวงดีกว่าปะเฮ้ยไอ้บอยนิ่งจัดเลยอะตรงนั้นอะ
Shield. Running with the full squad. Replicator incoming. Could have used one of these growing up.
เชี่ยสัวมันก่อแดงเฮ้ย
Reload.
เออเห็นแล้ว
Bingo. Enemy shield cracked.
Tackling prey. I cracked a target's
ล้มล้ม
แล้วเอา
shield.
สวย
ไงอ่ะ
Prey's been hit.
Hey, I leveled up.
รอซ้ำรอซ้ำมันต้องคานมันต้องคาน
Today's upgrade. Ooh.
นี่ไง
สวย
Prey's been hit.
อื
Making contact here.
ม โอ้ยกดผิดว่ะ
Avoid this spot.
กดผิดว่ะ ยกเลิกไงวะ
เอ้ยซูมซูมรอเลย ไอ้บอยซ้ำปะซ้ำปะซ้ำได้ปะมันคานอยู่มันคานอยู่
forty-five seconds. Ring's not.
Marking level five shield over there.
กูช้าแต่เดสัว
Part of a full squad.
เร็ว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 มันจะชุบแล้ว
แตก
ตัวบนต่อตัวบนต่อ
Level five shield over there.
Killed an enemy.
ตายปะ
มันวางเกาะไอ้สัว
ไม่เป็นไรนะตัวเดียวก็โอเค
Ten seconds, but the ring's near.
โถ่เอ้ย
Better get an upgrade. In with the new and out with the... Well, nothing really, because it's an upgrade.
เอ้ ยด้านบนสนามมวยมีนะเว้ย
Hey, a new upgrade. Spiffy. Is that to, to get the bamboozling.
เฮ้ยตัวมันรูดมันรูด
ยิงยิงยิง
โอ้ยได้นัดหนึ่งว่ะ
โอ้โหแม่ง
แม่งมันวางโล่รู้ล่ะ
บนหลังคามันอยู่บนหลังคา
Prey there. There's a new kill leader. Old one's dead or slacking off.
Broken enemy shield.
ก่อนแตกไปดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ายเรามันชุบเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวใครน็อกวะตัว
All right, enemy down. We aren't all in the ring.
ฮะ
Now that's four.
เฮ้ยมันมันบวกกันมันนัวกันมันนัวกันไอ้บอยไปไปไปเพื่อนไป
ไปไงวะ
ถ้าคุณไม่เข้าตอนนี้
Tag ready. Got a tag on him.
คุณจะชิบหายแล้วครับมันมันเหลือสองตัวแล้ว
เร็ว กูวิ่งเร็วได้แค่นี้ไอ้ตัว
Frag out! Arcstar out.
Fire.
Shot at.
โอเคเบอร์ดึงกูได้ปะมันสามแล้วมันชุบไปหมดแล้วอะ
เออ
โอ้โห
จบแล้วเพื่อน
เพื่อนกูไม่ยิงเลยตอนนี้
เรียบร้อยครับ